แฟนๆ Coreball Cafe ครับมาแล้วนะฮะคืนนี้คืนวันพรุ่งนี้นะฮะ2วันนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกนะฮะคืนนี้อาร์เซนอล เตะที่ลอนดอนนะฮะเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมง คืนพรุ่งนี้ครับบาร์เซโลนาเล่นที่โอลิมปิกเดมอนจูอิกในประเทศสเปนเจอกับอินเตอร์มิลานนะฮะ อาร์เซนอลนี่ผ่านมาดริดมานะฮะสกอร์รวม 5-1 ครับชนะทั้งเหย้าแล้วก็เยือนอินเตอร์มิลานผ่านบาเยิร์นมิวนิกนะฮะสกอร์รวม4-3 ปารีสแซงต์แชร์กแมงชนะแอสตันวิลล่ามาครับสกอร์รวม5-4 และบาร์เซโลนาผ่านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับด้วยสกอร์รวม5-3 นี่คือ4จตุรเทพ ใกล้เคียงกันเหลือเกินนะฮะโดยเขามองว่าบาร์เซโลนามีโอกาสเป็นแชมป์มากที่สุดนะครับ1จ่าย2ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ4จ่าย9 2.25 นั่นเองครับ เป็นรองบาร์ซ่านิดเดียวอาร์เซนอล2จ่าย5หรือว่า1จ่าย2ครึ่งเห็นไหมฮะใกล้เคียงกันมากมีอินเตอร์นะที่โดดออกมาหน่อยฮะ1จ่าย4ครึ่งนะ ใครจะเป็นแชมป์นะฮะนั่นหมายว่าทุกทีมมีโอกาสเหมือนกันหมดนะฮะ และคืนนี้ครับเราสตาร์ทกันที่อาร์เซนอลกับปารีสแซงต์แชร์กแมงที่ลอนดอนนะฮะ ตี 2ครับอาร์เซนอลเป็นรองจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกก็แชมป์เป็นลิเวอร์พูลไปละนะในลีกตอนหลังๆก็หนักไปทางเสมอครับพวกเขาเสมอคริสตัลพาเลซ2-2ในบ้านตัวเองแต่ในแชมเปี้ยนส์ลีกสังเกตไหมฮะนัดแรกอาร์เซนอลมักจะฉวยโอกาส ยิงขาดลอยก่อนเลยฮะยิง PSV 7 ลูกเนี้ยก่อนจะมาชนะด้วยสกอร์รวม 9-3 ในรอบ 16 ทีมยิงมาดริด 3-0 เลยฮะนัดแรกฮะก่อนจะมาชนะอีก 2-1 ที่สเปนนะก็เข้ารอบมา 5-1 ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายสภาพทีมก็เดิมๆนะฮะฮาแวร์ดกาเบรียลเชซุสกาเบรียล มากันเยสจอร์จินโยคาลาฟิออลี่โทมิยาสึพวกเนี้ย ยังเล่นไม่ได้นะและที่สำคัญนะโทมัสปาเตติดโทษแบนด้วย ก็ได้ไปเป็นเหลืองครบนะเอาวันนี้ฮะกลางก็จะต้องเป็นโอเดการ์ดไลส์แล้วก็เมริโน่ตัวก็ทำก็เป็นทอสซาบูคโยซาก้า มาตีเนลลี่ครับผมขณะที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงแชมป์ลีกเอิงนะ คือได้แชมป์มาตั้งนานละแต่ล่าสุดแพ้นีส1-3ในบ้านตัวเอง นั่นทำให้พวกเขา อดเป็นแชมป์ไร้พ่ายเลยถือว่าน่าเสียดายเหมือนกันนะฮะ รอบ16ทีมผ่านลิเวอร์พูลมานะ แพ้นัดแรกก่อนนะ 0-1 ในบ้านตัวเองก่อนจะมาชนะที่แอนฟิลด์ 1-0 ก็ต่อเวลายิงจุดโทษเข้ารอบมาเข้ารอบ8ทีมก็มาเจอแอสตันวิลล่านัดแรกชนะ 3-1 ก่อนจะมาแพ้ที่วิลล่าปาร์ค 2-3 ก็เข้ารอบมาด้วยสกอร์รวม 5-4 วันนี้อุสมานเดมเบเล่ควาลัสเคเลียอยู่ในแนวรุก กลางนี่คือจุดเด่นเลยนะฮะชูเอาเนเวสวิทินยาฟาเบียนลูอิส คู่นี้เจอกันไปแล้วด้วยนะฮะในรอบ league phase วันนั้นอาร์เซนอลเล่นดีกว่า และชนะไป 2-0 แต่วันนี้คงจะใกล้เคียงขึ้นเพราะเราจะเห็นแล้วฮะว่าเปแอสเชก็ดีขึ้นเป็นลำดับเพียงแต่ว่าสังเกตเลยไหมฮะเปแอสเชตอนหลังเสียประตูง่ายนะโดนวิลล่ายิง3ลูกโดนนิสยิง3ลูกเพราะฉะนั้นยังไงน้ำหนักน้าแมวชี้มาทางอาร์เซนอลเอาไว้ก่อนฟันธงนะฮะก็คงจะชนะแบบฮือจับนะฮะยิงได้ด้วยกันทั้งสองฝ่ายสกอร์ที่มีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดครับน้าแมวฟันธง อาร์เซนอลจะชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ2-1พรุ่งนี้รอลุ้น บาร์เซโลนาอินเตอร์มิลานอีกคู่นึงครับคืนนี้เชียร์อาร์เซนอลครับว่าจะไปถึงรอบชิงได้หรือเปล่านัดแรกต้องชนะเอาไว้ให้ได้ก่อนกุมความได้เปรียบเอาไว้นะฮะเพราะว่าไปเล่นนัดที่2ที่บ้านเขานี่อันตรายนะคืนนี้รอเชียร์ครับอาร์เซนอลกับเปแอสเชครับ เป็นคู่เอกของรอบรองชนะเลิศเลยครับผม